สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับฝนมันตกนะครับทุกคนผมก็ มาฉีดน้ำเปล่านะครับฝนมันตกเมื่อคืนครับลมแรงมากเลยนะครับ ฝนตกนะครับ ก็มาฉีดน้ำเปล่าไล่นะครับ ไล่ละไล่น้ำฝนนะครับที่เป็นลาป้องกันไว้ก่อนนะครับโอ้โหยุงเยอะ กัดกัดเป็นนี่เลยครับยุง ป้องกันไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนเย็นก็มาฉีดไตรโคเดอร์มาอีกทีนึงนะ ล้างน้ำค้าง ไล่ไล่ไล่น้ำเปล่าไปก่อนนะครับเพื่อนๆ แต่ไล่น้ำเปล่าเนี่ย น้ำค้างนี่ไม่ได้ไม่ได้รดน้ำนะครับไล่ล้างน้ำค้างนะครับ ล้างน้ำค้างที่จากฝนนะครับ ใครมีวิธีไหนก็ใช้วิธีของตัวเองได้นะครับแต่ผมก็ใช้วิธีของผมนะครับ ผมก็ไล่ลาไล่ลาน้ำค้างครับน้ำฝนนี่แหละครับ
แล้วเก็บได้แล้วเนี่ย
อะไรนะ
เก็บแล้วเก็บได้แล้ว
เก็บเก็บ เก็บไปเลยเนี่ยอยากเก็บอ่ะ
เก็บแล้ว
อืมเก็บไปเลยไปเหมือนพี่ม่อนอ่ะ
ที่เรามีทาง
เก็บไปเหมือนนี่พี่ม่อนอ่ะเก็บไปเหมือนให้พ่อให้แม่กินอ่ะ อันนี้อยากเห็นนี่ต่อเป็น ตกแรงอ่ะเมื่อคืนอ่ะฮะ ก็ฉีดน้ำเปล่าไล่ไปเลยนะครับเพื่อนๆน้ำค้างน้ำฝนเนี่ยไม่ใช่น้ำค้างเลยน้ำฝนนั่นแหละ มันก็ค้างอยู่ที่ที่ต้นเมลอนนะครับเพื่อนๆก็เมื่อกี้ขัดตอนไปหน่อยครับเดี๋ยว ลบลบคลิปออกครับ ตรงนี้ไล่น้ำค้างก่อนนะครับตอนเย็นๆก็ให้มาฉีด ฉีดน้ำฉีดที่นี่นะครับไตรโคเดอร์มา ลมแรงนะเมื่อคืนแน่นอนเลยเนี่ย รอบนี้ก็ กล้องอยู่บ้างนะ ผมจ้องพร้อมยังวะ นะเมย์ ผมจ้องพร้อมแล้วแน่นอนเลยใช่ไหม ผมจ้องพร้อมแล้วแน่นอนเลย นะ จ้องพร้อมจะ จ้องพร้อมจะขโมยเมลอนแล้วเนี่ย มีตัวเดียวเดียวเดียว ไม่ได้จริง นี่เผยหน้ากากมันออกมาหน่อย เดิม นี่เผยหน้ากากมันออกมาให้หน่อย มีคนเดียวอ่ะ รู้ป่ะ ฮะรู้ใช่ไหม มีคนเดียว เดี๋ยวตัดต่อคลิปก่อนเย้ย